การ์ตูน Sakura Mahou ตอนวุ่นอลวนเพื่อนรักกำมะลอ EP 3 เกิดอะไรขึ้นเนี่ย ฮะ อย่าทำอะไรสรัญญานะ
ไปเดี๋ยวนี้นะไอ้เอื้อ ไปฉัน
อย่าปล่อยมันนั่นในเอื้อ
นี่คุณตำรวจคะเพื่อนฉันเป็นฆาตกรฆ่าเพื่อนแท้ๆของตัวเองค่ะ เนี่ยฉันมีหลักฐานด้วยนะคะ
ถ้าอย่างนั้นดิฉันขอดูหลักฐานหน่อยได้ไหมคะ
เรื่องนั้นไม่มีปัญหาเลยค่ะคุณตำรวจฉันหามาได้ เดี๋ยวทักแชทกับนางนลินแป๊บ นางนลินก็ออนอยู่นี่นะเดี๋ยวโทรไปเลยเดี๋ยวโทรไปเลย ฮัลโหลนางนลินฉันขอดูหลักฐานที่แกบอกว่าไอ้พวกนายเอื้อนางสลัญญา นางกนกแล้วก็นางอุ้ม มันเป็นฆาตกรฆ่า นางปนัดดาแกส่งมาเลยนะหรือว่าแกมาที่สถานีตำรวจเมืองซากุระก็ได้
นี่เลยค่ะคุณตำรวจขาดูเลยค่ะนี่ค่ะหลักฐาน
เผามันเลยเผานางปนัดดาเลย
นี่เลยค่ะเสียงของนางกนก ปล่อยพวกฉันนะปล่อยฆ่าปนัดดานะ
พวกเราไม่ได้
นี่กนกไม่อยากออกจากคุกเลยเหรอ นี่เธอแปลกจัง
เดี๋ยวก็คงมีคนมาช่วยเราแหละสรัญญา
ใครจะมาช่วยเราล่ะ
อย่าลืมนะคะ คุณนลินเงินที่เราตกลงกันไว้
จ้ะจ้ะกนกพร
ฉันไปพากเสียงหลักฐานปลอมแค่นี้ ก็ได้มาเยอะเลย
เดี๋ยวฉันให้เงินสดเลยนะ10 ล้านเนี่ย
ได้หมดถ้าสดชื่นเลยค่ะ ฉันต้องขอโทษด้วยนะ คุณน้องสาวกนกวัน แต่ฉันเนี่ยก็ทำเพื่อเงินเหมือนกัน ขอโทษนะ
เอาละครับ มีตัวร้ายเพิ่มมาอีกแล้ว เราต้องเอาใจช่วย กวนคนดีของเรากันแล้ว ถ้าชอบก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดกระดิ่งช่องให้พี่ด้วยนะ เรื่องนี้มันไม่คล้ายกับพี่แตงกวาเลยนะทุกคน ใครมากล่าวหาพี่เนี่ยก็ อ่ะนะ อย่าลืมกดกระดิ่งช่องให้พี่ด้วยนะ บ๊ายบาย